ช่วงนี้บนสื่อสังคมออนไลน์นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่น้อยน่าจะเห็นภาพที่ผู้ปกครองหลายคนครับโพสต์เตือนภัยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของลูกหลานเด็กเล็กเจ็บป่วยจากฝุ่น PM 2.5 ถี่และรุนแรงขึ้นครับอย่างผู้ใช้ Facebook ฟ้าสริกานะครับเธอโพสต์บอกว่าฝุ่นควันพิษเยอะลูกสาวแพ้ฝุ่นจนเลือดกำเดาไหลไม่หยุดแม้กระทั่งตอนนอนก็ยังไหลนะครับและพอพาไปพบแพทย์เนี่ยคุณหมอบอกว่าเกิดจากอาการแพ้ฝุ่นครับผู้ปกครองอีกหลายๆท่านนะครับก็ยังโพสต์ภาพแล้วก็เปิดใจบอกว่าไม่เคยสนใจกับฝุ่น PM 2.5 จนมาเกิดกับลูกตัวเองนะครับเคสนี้ก็เลือดกำเดาไหลไม่หยุดเหมือนกันทางด้านของนายแพทย์ธนินทร์ เวชชาภินันท์ครับรองอธิบดีกรมการแพทย์ระบุนะครับว่าอาการเจ็บป่วยจากฝุ่นพิษที่เกิดขึ้นรุนแรงกับเด็กครับเพราะว่าเด็กเนี่ยมีภูมิคุ้มกันโรคน้อยกว่าผู้ใหญ่และส่วนใหญ่เด็กก็ชอบออกไปเล่นกลางแจ้งนะครับจึงเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 สูงซึ่งในเด็กนะครับที่มีเลือดกำเดาไหลส่วนใหญ่มีสาเหตุจากอากาศแห้งไปสัมผัสกับมลพิษนะครับแล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับจมูกอย่างเช่นไข้หวัดภูมิแพ้ถ้ามีเลือดกำเดาไหลนะครับผู้ปกครองเนี่ยสามารถปฐมพยาบาลได้เองที่บ้านครับโดยให้เด็กเนี่ยนั่งเอียงตัวไปข้างหน้าแล้วก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะครับใช้มือบีบที่บริเวณปีกจมูกข้างที่มีเลือดออกเบาๆอย่างน้อยเนี่ย10 นาทีแล้วก็ให้เด็กเนี่ยหายใจทางปากแทนไปก่อนอาจจะประคบเย็นที่บริเวณใบหน้าหรือว่าหน้าผากร่วมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิน30 นาทีเลือดยังไหลไม่หยุดเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ
มาดูอีกมุมหนึ่งจากนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะให้ความรู้ด้านสุขภาพผ่านเพจ Facebook หมอเจตถึง 5 โรคอันตรายจาก PM 2.5 นะคะ ฝุ่นทำอะไรได้บ้างกับร่างกายของเราทั้งทำให้เยื่อบุตาอักเสบมีอาการตาแดงระคายเคืองติดเชื้อได้ถุงลมโป่งพองได้ค่ะเพราะว่าฝุ่น PM 2.5 สามารถเข้าลึกไปถึงถุงลมปอดทำให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรังจนปอดทำงานได้ไม่ดี อาการที่ต้องสงสัยก็คือหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่ายขึ้นไอเรื้อรังมีเสมหะเยอะริมฝีปากหรือว่าปลายนิ้วเริ่มคล้ำเพราะว่าออกซิเจนไปเลี้ยงไม่เพียงพอ และที่สำคัญค่ะฝุ่น PM 2.5 ยังทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองและสมองเสื่อมเพราะว่า PM 2.5 เข้าไปในกระแสเลือดและส่งผลกับระบบไหลเวียนโลหิตในสมองอาการที่จะแจ้งเตือนก็คือปวดหัวเรื้อรังมึนงงบ่อยหลงลืมได้ง่ายแขนขาอ่อนแรงมองเห็นไม่ชัดพูดก็ไม่ชัด ที่สำคัญค่ะ ฝุ่นยังทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ สังเกตได้จากอาการเจ็บแน่นหน้าอก รู้สึกเหมือนมีอะไรมากดทับ เหนื่อยง่าย วิงเวียนศีรษะ อาการอาจจะมีหน้ามืดบ่อยๆด้วย และอันนี้สำคัญเลยค่ะ ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้ สัญญาณเตือนก็คือไอเรื้อรัง หรือว่าไอแล้วก็มีเลือดปน น้ำหนักลง ผิดปกติ เหนื่อยง่าย หรือว่าอ่อนเพลียตลอดเวลานะคะ
ครับและมีคนถามเหมือนกันนะครับว่ามีโรคที่เกิดจาก PM 2.5 เกิดจากฝุ่นที่เป็นทั้งโรคหรือว่าอาการที่เป็นระยะสั้นหรือว่าอาจจะสะสมแล้วก็เกิดเป็นโรคในระยะยาวได้แล้ววิธีป้องกันตัวเองเนี่ยจะป้องกันกันยังไงนะครับมีวิธีป้องกันตัวเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเช็คค่าฝุ่นก่อนจะออกจากบ้านครับถ้าเช็คแล้วมันสูงเกินไปก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับควรที่จะใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้านแล้วก็หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ครับรับประทานอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการอักเสบนะครับอย่างเช่นวิตามินซีและ E หรือแอสตาแซนทินครับ